สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับเนาะ มาพบมาพอครับ ซ่อมง่ายๆ by สักชัยคือเก่าครับ มื้อนี้สิพามาตัดหญ้าครับผม หญ้าเหนียว มีวิธีมีเทคนิค แก้หญ้าพันใบมีดครับ มาฝากมาต่อที่เก่าครับ ไปตัดหญ้ากับผมเลยครับ เชิญครับ มือนี้แดดก็ฮ้อนฮ้อนเนาะครับ มือนี้แดด สุดยอดของความฮ้อนครับมื้อนี้ บ่หวั่นครับบ่หวั่น ฮ้อนบ่ย้านย้านแต่บ่ฮ้อนครับผม การตัดหญ้านี่เนาะครับเนาะ ถ้าว่าเราตัดไป แล้วมันติดใบมีดพันใบมีดนี่ มันสิ เฮ็ดให้เราหงุดหงิดครับ แล้วก็ตัด ได้งานน้อยครับ แบบนี้ครับ ไอ้เครื่องตัดหญ้าก็ เร่งไปก็บ่มีกำลังครับเพราะว่าใบมีด ใบพันด้วยหญ้าเนาะ นี่ครับ ตัดไปแป๊บหนึ่ง พันอีก ก็ต้องมาดึงออกอีกครับ เฮ็ดให้เสียเวลานะครับ มื้อนี้ผมมี เทคนิคหรือว่าเคล็ดลับดีๆ มานำเสนอครับ จากประสบการณ์ โดยตรงเลยครับ ที่ตัดหญ้ามาเนาะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนนี่ ที่ตัดหญ้านี่ก็คงเจอปัญหาแบบนี้คือกันเนาะครับเนาะ วิธีแก้หรือว่าเทคนิคก็ ง่ายๆเนาะครับเนาะ เราก็ เอียงใบมีด ประมาณยี่สิบองศาครับผม เนี่ยครับ หญ้ามันก็สิบ่พันใบมีดเนาะครับ ตัดก็สิได้งานหลายครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็ถ้ามักก็กด ไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ กดติดตามให้ผมนำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ